ช่วงนี้ข่าวใหญ่มากครับ รัสเซียกำลังเร่งเชื่อมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Zaporizhzhia เข้ากับระบบไฟฟ้าของตัวเอง หลังสายส่งฝั่งยูเครนถูกตัดขาดหมดสิ้น ฟังดูเหมือนเรื่องเทคนิคธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองลึกนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของสงคราม ทั้งสนามรบและสนามพลังงานยุโรปเลยทีเดียว เพราะอย่าลืม Zaporizhzhia คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป หัวใจพลังงานของยูเครนก่อนสงคราม ผลิตไฟได้มากพอเลี้ยงคนกว่า ยี่สิบ ล้านคน แต่ตอนนี้มันอยู่ในมือรัสเซีย และสิ่งที่รัสเซียกำลังทำคือการพยายามตัดมันออกจากระบบของยูเครน แล้วดึงเข้ามาอยู่ในกริดไฟฟ้าของตัวเอง ฝั่งยูเครนพูดชัด รัสเซียจงใจตัดสายไฟเพื่อยึดโรงไฟฟ้าอย่างถาวร รัสเซียตอบกลับว่า เราแค่ซ่อมสายที่เสียหายเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนิวเคลียร์ แล้วความจริงคืออะไรกันแน่ นี่คือการป้องกันโรงไฟฟ้าจากอันตราย หรือคือการผนวกพลังงานของยูเครนเข้าเป็นของรัสเซีย และที่สำคัญ ถ้ารัสเซียเชื่อมระบบสำเร็จ ผลกระทบจะไปไกลกว่าสงคราม มันอาจเปลี่ยนสมดุลพลังงานของทั้งยุโรปตะวันออกเลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึก ดูข้อมูลจริงจากทั้งสองฝั่ง ว่ารัสเซียกำลังทำอะไร ยูเครนตอบโต้ยังไง และ ไอ เอ อี เอ หรือองค์กรนานาชาติมีท่าทีแบบไหน เพราะนี่ไม่ใช่แค่สงครามในสนามรบอีกต่อไป แต่มันคือสงครามแย่งชิงพลังงานที่เดิมพันด้วยความมั่นคงของภูมิภาคทั้งภูมิภาค
เพื่อจะเข้าใจว่าทำไม Zaporizhzhia ถึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความตึงเครียดอีกครั้ง เราต้องย้อนกลับไปสักนิดครับ โรงไฟฟ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำดนิโปรทางตอนใต้ของยูเครน เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป มีเครื่องปฏิกรณ์ถึง หก เครื่อง ผลิตไฟได้กว่า หกพัน เมกะวัตต์ เยอะพอจะเลี้ยงทั้งประเทศเล็กๆ ได้เลย ก่อนสงครามโรงไฟฟ้านี้คือหัวใจของระบบพลังงานยูเครน ทั้งไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรม เมืองใหญ่ และโครงข่ายสาธารณูปโภค ล้วนพึ่งพาจากที่นี่ แต่พอรัสเซียบุกในปี สองพันยี่สิบสอง ทุกอย่างเปลี่ยนหมดครับ กองทัพรัสเซียเข้ายึดพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าได้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีนั้น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โรงไฟฟ้านี้ก็อยู่ในเขตยึดครองของรัสเซีย ด้านเทคนิค โรงไฟฟ้ายังมีเจ้าหน้าที่ชาวยูเครนทำงานอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย ส่วนบริษัทที่ดูแลคือโรซาตอมของรัสเซียเอง ซึ่งก็สร้างความกังวลให้ทั่วโลก เพราะ ไอ เอ อี เอ เคยบอกชัดว่า ไม่มีที่ไหนในโลกที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่กลางสนามรบมาก่อน ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง ถึงตอนนี้ โรงไฟฟ้า Zaporizhzhia ไม่ได้ผลิตไฟฟ้าเข้าสู่ระบบยูเครนอีกเลย ทุกเครื่องปฏิกรณ์ถูกปิดลงเพื่อความปลอดภัย เหลือเพียงระบบเลี้ยงน้ำหล่อเย็น และระบบควบคุมรังสีที่ยังต้องใช้ไฟอย่างต่อเนื่อง แล้วไฟเหล่านี้มาจากไหน ปกติมันจะดึงจากสายส่งหลักของยูเครน แต่ปัญหาคือสายส่งพวกนั้นอยู่ในแนวรบ บางเส้นถูกตัดจากการสู้รบ บางเส้นหายไปแบบไม่ทราบสาเหตุ ผลคือโรงไฟฟ้าแห่งนี้ต้องพึ่งพาเครื่องกำเนิดดีเซลสำรองอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ระบบหล่อเย็นยังทำงานได้ ซึ่งอันตรายมากครับ เพราะถ้าเชื้อเพลิงดีเซลหมดเมื่อไหร่ ระบบหล่อเย็นหยุดทันที และนั่นคือจุดเริ่มของหายนะเหมือนฟุกุชิมะ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทุกครั้งที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ ดับไฟ ทั่วโลกต้องจับตา และครั้งล่าสุดนี้ก็รุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือน เพราะตอนนี้ไม่มีแม้แต่สายเดียวที่เชื่อมเข้ากับระบบยูเครน ถามว่าทำไมถึงขาดพร้อมกันหมด ฝั่งยูเครนบอกว่ารัสเซียจงใจตัดเอง เพื่อจะเปลี่ยนสายไปเชื่อมเข้ากับระบบของตัวเอง ส่วนรัสเซียบอกว่ามันเกิดจากการสู้รบในพื้นที่ไม่ได้ตั้งใจเลย แต่นี่คือจุดเริ่มของคำถามใหญ่ที่ทั้งโลกกำลังตั้ง รัสเซียกำลังซ่อมสายเพื่อรักษาความปลอดภัย หรือจริง ๆ แล้วกำลังสร้างการผนวกพลังงานครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปยุคใหม่
เอาละครับ ถ้าเรามาดูฝั่งรัสเซียจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวรอบโรงไฟฟ้า Zaporizhzhia ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ล่าสุดสำนักข่าว TASS และ Interfax ของรัสเซียรายงานตรงกันว่า รัสเซียเริ่มขั้นตอนการเชื่อมต่อโรงไฟฟ้าเข้ากับโครงข่ายไฟฟ้าของตัวเองอย่างถาวรแล้ว การเชื่อมต่อครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่สายไฟเส้นเดียวครับ แต่เป็นทั้งโครงข่ายเทคนิคระดับภูมิภาค โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ไฟฟ้าจาก Zaporizhzhia สามารถไหลเข้าสู่เขตรอสตอฟและไครเมียได้โดยตรง หน่วยงานที่ดูแลคือ Rosenergoatom บริษัทในเครือ Rosatom ของรัฐรัสเซีย ซึ่งประกาศเมื่อสัปดาห์นี้ว่า การทดสอบระบบเชื่อมต่อใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว และจะเริ่มกระบวนการ sync กับโครงข่ายภาคใต้ของรัสเซียในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า รัสเซียอ้างว่านี่คือมาตรการด้านความปลอดภัยทางพลังงาน เพื่อให้พื้นที่ภายใต้การควบคุม สามารถมีไฟใช้ได้อย่างมั่นคง โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่ใกล้เข้ามา แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ รัสเซียไม่ได้พูดถึงการส่งไฟฟ้าเข้าสู่ยูเครนอีกเลย นั่นหมายความว่าจากนี้โรงไฟฟ้า Zaporizhzhia อาจกลายเป็นทรัพย์สินด้านพลังงานของรัสเซียแบบเต็มรูปแบบ เจ้าหน้าที่ในรัฐบาลมอสโกบางคนยังพูดตรงไปตรงมาว่า Zaporizhzhia จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบพลังงานรัสเซียเหมือนกับที่ไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว
นอกจากนี้รัสเซียยังเร่งวางสายส่งใหม่ จากเมืองเอนาโฮดา ที่ตั้งโรงไฟฟ้า เชื่อมตรงไปทางใต้เข้าสู่โครงข่ายของไครเมีย ที่กำลังขยายสายผ่านทะเลอาซอฟ ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จ นี่จะเป็นการผนวกพลังงานครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี และอย่าลืมนะครับว่า หลังจากไครเมียถูกผนวกในปี สองพันสิบสี่ รัสเซียเคยมีปัญหาใหญ่เรื่องไฟฟ้า เพราะยูเครนตัดสายส่ง จึงต้องสร้างสายพิเศษข้ามช่องแคบเคิร์ช ตอนนี้ดูเหมือนเครมลินไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำอีก พวกเขาเลยเริ่มสร้างโครงข่ายพลังงานสำรองที่ไม่ต้องพึ่งยูเครนอีกต่อไป ส่วนโรซาตอมเองก็ประกาศเพิ่มทีมวิศวกรและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเข้าไปในพื้นที่เพิ่มขึ้นกว่า สองร้อย คนในรอบเดือนที่ผ่านมา โดยระบุว่าเป็นการตรวจสอบระบบหล่อเย็นและอุปกรณ์ไฟฟ้า แต่แหล่งข้อมูลตะวันตกบางแห่งบอกว่า จริงๆ คือการเปลี่ยนระบบควบคุมให้เข้ากับมาตรฐานของรัสเซีย ทั้งหมดนี้สะท้อนว่ารัสเซียไม่ได้มอง Zaporizhzhia เป็นแค่พื้นที่ยุทธศาสตร์อีกต่อไป แต่เป็นสินทรัพย์พลังงานระดับรัฐที่ต้องรีบผนวกเข้าระบบให้เร็วที่สุด และเมื่อมองในมุมยุทธศาสตร์ ถ้ารัสเซียเชื่อมสำเร็จ พวกเขาจะได้สองสิ่ง คือ หนึ่ง คือแหล่งไฟฟ้าขนาดยักษ์ที่สามารถจ่ายให้ดินแดนที่ยึดครอง สอง คือเครื่องต่อรองทางการเมืองที่ยูเครนไม่สามารถใช้เป็นไพ่พลังงานได้อีกต่อไป
แต่ถ้าหันมามองฝั่งยูเครน ภาพที่พวกเขาเห็นมันต่างออกไปโดยสิ้นเชิงครับ หน่วยงานพลังงานของยูเครนอย่างเอเนโกอะตอมออกแถลงการณ์ตอบกลับทันที บอกว่าสิ่งที่รัสเซียกำลังทำอยู่ ไม่ใช่การป้องกันพลังงาน แต่คือการปล้นโรงไฟฟ้าอย่างเป็นระบบ ยูเครนกล่าวว่ารัสเซียกำลังพยายามตัดขาด Zaporizhzhia ออกจากโครงข่ายไฟฟ้ายูเครนอย่างถาวร เพื่อรวมเข้ากับระบบของตน ซึ่งจะถือเป็นการละเมิดอธิปไตยทางพลังงานของประเทศ รัฐบาลเคียฟยังชี้ว่าการดำเนินการดังกล่าว อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านนิวเคลียร์อย่างร้ายแรง เพราะระบบความปลอดภัยและการตรวจสอบเดิมทั้งหมดของโรงไฟฟ้านั้น ออกแบบภายใต้มาตรฐานยูเครน ไม่ใช่ของรัสเซีย พูดง่ายๆ คือ ถ้ารัสเซียเข้าไปเปลี่ยนการควบคุม หรือระบบพลังงานโดยไม่ได้รับการรับรองจาก I A E A มันเท่ากับเสี่ยงระเบิดทางเทคนิคทันทีครับ ฝั่งยูเครนยังอ้างว่าเมื่อสัปดาห์ก่อน มีเจ้าหน้าที่เทคนิคหลายคนของยูเครน ถูกบังคับให้ออกจากพื้นที่ เพื่อเปิดทางให้วิศวกรจากโรซาตอมเข้ามาแทน แม้รัสเซียจะปฏิเสธ แต่เอเนโกอะตอมยืนยันว่ามีการเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ควบคุมหลักบางส่วนจริง นอกจากนี้ ยูเครนยังมองว่าการเร่งเชื่อม Zaporizhzhia เข้ากับระบบรัสเซียไม่ได้เป็นเพียงเรื่องพลังงาน แต่เป็นยุทธศาสตร์ผนวกในเชิงโครงสร้าง เพราะถ้ารัสเซียเชื่อมระบบไฟสำเร็จ เท่ากับว่าดินแดนยึดครองทั้งหมด ตั้งแต่เมลิโตพอล เอเนโคดา ไปจนถึงไครเมีย จะเชื่อมโยงกันด้วยสายไฟฟ้าชุดเดียวกันภายใต้เครือข่ายมอสโก
ยูเครนบอกว่านั่นจะเป็นหลักฐานเชิงเทคนิคของการผนวกดินแดนที่ยากจะย้อนกลับ หรือพูดอีกแบบหนึ่งต่อให้รัสเซียวันหนึ่งถอนทหารออกจากพื้นที่ แต่โครงข่ายไฟที่ผนวกไปแล้ว มันจะยังอยู่กับรัสเซีย ล่าสุด ประธานเอนาโกอะตอมยังเรียกร้องให้ I A E A เข้าตรวจสอบทันที พร้อมกล่าวว่า โรงไฟฟ้าแห่งนี้อยู่ภายใต้แรงกดดันทั้งทางเทคนิค และจิตใจของเจ้าหน้าที่ที่ยังเหลืออยู่ พวกเขากำลังทำงานในสภาพที่ไม่ปลอดภัย และไม่ได้รับอนุญาตให้สื่อสารกับเคียฟโดยตรง ขณะเดียวกัน รัฐมนตรีพลังงานยูเครนก็ออกมาเตือนยุโรปว่า ถ้ารัสเซียผนวก Zaporizhzhia เข้ากับระบบพลังงานสำเร็จ มันอาจทำให้รัสเซียควบคุมเส้นทางไฟฟ้าสำรองของยุโรปตะวันออกได้บางส่วน เพราะบางสายเชื่อมโยงผ่านเครือข่ายทางใต้ของยูเครน ซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้การยึดครอง เรียกได้ว่าฝั่งยูเครนมองเรื่องนี้เป็นมากกว่าการยึดครองทางทหาร แต่มันคือการยึดครองระบบชีวิตของประเทศ เพราะไฟฟ้าไม่ใช่แค่พลังงาน แต่มันคือเส้นเลือดของรัฐครับ และเมื่อใครสักคนตัดสายเลือดนั้นออก แล้วต่อเข้าร่างกายของตัวเอง มันคือการผนวกในระดับลึกที่สุดที่ไม่ต้องใช้ปืนเลยสักนัดเดียว
พอเรื่องนี้เริ่มร้อนขึ้น องค์กรระหว่างประเทศก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ครับ ล่าสุด ราฟาเอล กรอสซี ผู้อำนวยการใหญ่ของ I A E A หรือองค์การพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ ออกแถลงอย่างเป็นทางการเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยระบุว่า I A E A ได้รับรายงานว่า รัสเซียเริ่มกระบวนการเชื่อมต่อ Zaporizhzhia เข้ากับโครงข่ายของตนเองจริง แต่กรอสซี่ย้ำชัดว่า โรงไฟฟ้า Zaporizhzhia ยังคงเป็นทรัพย์สินของยูเครนภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ เขาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่าย หลีกเลี่ยงการดำเนินการทางเทคนิคที่อาจกระทบต่อความปลอดภัยของระบบปฏิกรณ์ และเตือนว่า แม้เครื่องปฏิกรณ์ทั้ง หก จะปิดอยู่ แต่ยังต้องได้รับไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อหล่อเย็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ หากขาดเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็อาจเกิดความร้อนสะสมจนควบคุมไม่ได้ กรอสซี่ยังเปิดเผยด้วยว่า ทีมเจ้าหน้าที่ I A E A ยังคงประจำอยู่ในพื้นที่ แต่ถูกจำกัดการเข้าถึงบางส่วน โดยเฉพาะโซนเทคนิคที่รัสเซียกำลังปรับระบบไฟใหม่ เขาใช้คำว่า เรายังไม่ได้รับอนุญาตให้ตรวจสอบสายเชื่อมใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้ไม่มีใครรู้แน่ชัดเลยครับว่า รัสเซียกำลังต่อสายอะไร เข้าระบบแบบไหน หรือมีการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างมากน้อยเพียงใด ด้านสหประชาชาติเองก็เริ่มเคลื่อนไหว โฆษกของเลขาธิการ ยู เอ็น ออกมาเรียกร้องให้หยุดการกระทำใด ๆ ที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภัยพลังงานนิวเคลียร์ พร้อมย้ำว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือในสงคราม ฝั่งยุโรป คณะกรรมาธิการยุโรป อี ยู Commission แสดงความกังวลอย่างสูง โดยระบุว่าการควบคุมโรงไฟฟ้าโดยประเทศที่รุกราน เป็นการละเมิดสนธิสัญญานิวเคลียร์สากล มีรายงานด้วยว่าสหภาพยุโรปเตรียมเสนอมาตรการเพิ่มเติมเพื่อตอบโต้โรซาตอม ซึ่งแม้จะยังไม่ถูกคว่ำบาตรไฟเต็มรูปแบบ แต่ตอนนี้กำลังถูกจับตามองอย่างหนัก
ในขณะที่องค์กรพลังงานในยุโรปตะวันออกหลายแห่ง เริ่มทำการจำลองสถานการณ์ความเสี่ยง หากโรงไฟฟ้า Zaporizhzhia สูญเสียระบบหล่อเย็น ผลการจำลองเบื้องต้นบอกว่า แม้จะไม่ถึงขั้นระเบิดเหมือนเชอร์โนบิล แต่ก๊าซรังสีสามารถกระจายตัวได้ในรัศมี สองร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมบางส่วนของโปแลนด์และโรมาเนีย กอซี่ปิดท้ายด้วยคำเตือนที่สั่นสะเทือนใจที่สุดว่า ทุกครั้งที่มีการขัดข้องทางไฟฟ้าใน Zaporizhzhia โลกทั้งโลกเสี่ยงด้วย ไม่ใช่แค่ยูเครนหรือรัสเซีย และนี่คือเหตุผลที่ตอนนี้ ทั้งยุโรปและสหรัฐกำลังกดดันให้รัสเซีย คืนการควบคุมโรงไฟฟ้าแก่ยูเครน อย่างน้อยก็เพื่อให้ I A E A เข้าถึงได้เต็มรูปแบบอีกครั้ง
ทีนี้ถ้าเรามองให้ลึกกว่าข่าว จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของรัสเซียไม่ได้เป็นแค่เรื่องเทคนิคพลังงานเลยครับ มันคือเกมผนวกเงียบที่อาจเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ยุโรปในระยะยาว ก่อนหน้านี้รัสเซียใช้กองทัพยึดพื้นที่ แต่รอบนี้พวกเขาใช้ไฟฟ้าเป็นอาวุธ เพราะเมื่อใดที่ Zaporizhzhia เชื่อมเข้าสู่ระบบรัสเซียสำเร็จ มันจะไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางพลังงาน แต่คือการประกาศอำนาจผ่านโครงข่ายไฟฟ้า พูดง่ายๆคือ ถ้าไฟจาก Zaporizhzhia วิ่งเข้าสู่เครือข่ายมอสโกได้จริง ยูเครนก็จะสูญเสียเส้นเลือดหลักที่เคยเลี้ยงเศรษฐกิจภาคใต้ทั้งหมด แล้วรัสเซียจะได้หัวใจพลังงานของยูเครนไปอยู่ในมือ นักวิเคราะห์ด้านพลังงานจากหลายประเทศบอกตรงกันว่า สิ่งที่รัสเซียกำลังทำอยู่คือ การสร้างเขตพลังงานใหม่ ที่ครอบคลุมทั้งดินแดนยึดครอง ตั้งแต่ Zaporizhzhia ไครเมีย ไปจนถึงชายฝั่งทะเลดำ ซึ่งจะทำให้รัสเซียสามารถผลิต ส่งขายไฟฟ้า ได้โดยไม่ต้องพึ่งยูเครนอีกต่อไป และอย่าลืมว่าพลังงานไฟฟ้ามีมูลค่าทางการเมืองสูงมากครับ เพราะไฟฟ้าคือสิ่งที่เชื่อมโยงกับน้ำ ระบบคมนาคม โรงพยาบาล อินเทอร์เน็ต ทุกอย่างอยู่บนมันหมด ใครคุมพลังงานเท่ากับคุมชีวิตผู้คนในพื้นที่ ดังนั้นการผนวกโรงไฟฟ้าอาจไม่ได้แค่เรื่องไฟ แต่มันคือการควบคุมอัตลักษณ์ของพื้นที่ด้วย เมื่อเมืองหนึ่งเริ่มใช้ไฟจากรัสเซีย ใช้ระบบควบคุมรัสเซีย เอกสารการซ่อมบำรุงเป็นภาษารัสเซีย วันหนึ่งคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เมืองนี้คือส่วนหนึ่งของรัสเซียโดยไม่ต้องมีธงหรือทหารเลย มันคือสงครามจิตวิทยาในรูปแบบใหม่ครับ ที่เรียกว่า energy annexation หรือการผนวกผ่านพลังงาน อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเวลา ทำไมรัสเซียเร่งตอนนี้ ถ้าดูปฏิทินพลังงานยุโรปจะรู้ว่าฤดูหนาวกำลังใกล้เข้ามา และรัสเซียอาจกำลังส่งสัญญาณว่า เราไม่เพียงมีน้ำมันกับแก๊ส แต่เรายังถือครองแหล่งไฟฟ้านิวเคลียร์ของยุโรปตะวันตกด้วย นี่คือไพ่ต่อรองชั้นดีในโต๊ะเจรจาระดับโลก เพราะถ้าความตึงเครียดเพิ่มขึ้น รัสเซียสามารถกดดันยุโรปทางอ้อมได้ว่า อย่าลืมนะว่าถ้า Zaporizhzhia มีปัญหา คุณก็จะเดือดร้อนด้วย
ในอีกมุมหนึ่ง บางนักวิเคราะห์มองว่านี่อาจเป็นการปรับสมดุลของรัสเซีย หลังความเสียหายหนักจากแนวรบโดเนตสและคาคีฟ การประกาศความสำเร็จเชื่อมระบบไฟฟ้า อาจเป็นภาพลักษณ์เชิงชนะทางเทคนิค ที่นำเสนอให้คนในประเทศเห็นว่า เรายังคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้อยู่ เรายังมีชัยทางพลังงาน พูดอีกแบบมันคือการชดเชยความพ่ายแพ้ทางทหารด้วยความชนะทางเทคนิค และถ้ามองให้ลึกกว่านั้นอีก สิ่งนี้อาจเป็นสัญญาณของสงครามพลังงานยุคใหม่ ที่ไม่ได้มีแต่ปืนกับรถถัง แต่มีสายไฟ โครงข่าย และระบบคอมพิวเตอร์ควบคุม เป็นอาวุธในสนามรบเงียบ เพราะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การตัดไฟของประเทศหนึ่ง อาจสร้างผลกระทบได้เทียบเท่ากับระเบิดลูกหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ
ถ้ามองจากภาพรวมทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ Zaporizhzhia มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของโรงไฟฟ้าอีกต่อไป มันคือภาพสะท้อนของสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ได้วัดกันด้วยกำลังทหารอย่างเดียว แต่ด้วยการควบคุมโครงสร้างชีวิตประจำวันของผู้คน เราเคยคิดว่าสงครามจบเมื่อเสียงปืนหยุด แต่ตอนนี้เห็นชัดเลยว่า ต่อให้ปืนเงียบ ถ้าไฟดับ เมืองก็ยังอยู่ในเงื้อมมือของผู้ที่ควบคุมพลังงานอยู่ดี ผมมองว่าการเชื่อม Zaporizhzhia เข้ากับระบบของรัสเซีย มันสะท้อนวิธีคิดของเครมลินได้อย่างชัดเจนคือ พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ดินแดน แต่ต้องการอำนาจในการหล่อเลี้ยงดินแดนนั้น ยูเครนเองก็รู้ดีว่าถ้าเสียโรงไฟฟ้านี้อย่างถาวร เท่ากับเสียหัวใจของระบบพลังงานภาคใต้ มันไม่ใช่แค่เครื่องปฏิกรณ์หกเครื่อง แต่มันคือความสามารถในการควบคุมชะตาของตัวเอง ในทางกลับกัน รัสเซียก็คงเชื่อว่าการผนวกพลังงานจะทำให้พวกเขามีอำนาจต่อรองในเวทีโลกมากขึ้น แต่คำถามคือ พลังงานที่ได้มาภายใต้การยึดครอง มันจะคุ้มกับความเสี่ยงทางนิวเคลียร์มหาศาลไหม และถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุผิดพลาดขึ้น มันจะไม่ใช่รัสเซียหรือยูเครนที่จ่ายราคาเพียงลำพัง แต่คือทั้งยุโรปและโลกทั้งใบที่ต้องเผชิญกับผลลัพธ์ เพราะสุดท้ายแล้ว พลังงานนิวเคลียร์ไม่รู้จักคำว่าพรมแดน ผมคิดว่าเรื่องนี้คือบทเรียนสำคัญของโลกยุคใหม่ครับ ว่าความมั่นคงทางพลังงานไม่ได้หมายถึงการมีทรัพยากรมากที่สุด แต่หมายถึงการมีความไว้วางใจมากที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ตอนนี้ทั้งรัสเซียและยูเครนอาจไม่มีเหลืออยู่เลยในสายตาของอีกฝ่าย สงครามพลังงานอาจยังไม่จบ แต่ความจริงคือ ทุกครั้งที่ใครสักคนพยายามควบคุมพลังงานของอีกประเทศ มันจะย้อนกลับมาเป็นพลังที่ไม่มีใครควบคุมได้เลยในที่สุด
เอาละครับ สรุปทั้งหมดที่เราดูมาวันนี้ โรงไฟฟ้า Zaporizhzhia ไม่ใช่แค่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกต่อไป แต่เป็นสมรภูมิพลังงานยุคใหม่ ที่ทั้งรัสเซียและยูเครนกำลังต่อสู้กันอย่างเงียบๆ รัสเซียเร่งเชื่อมระบบเพื่อผนวกพลังงานเข้ากับตัวเอง ยูเครนเตือนว่าเป็นความเสี่ยงระดับนิวเคลียร์ และเรียกร้องให้ I A E A ตรวจสอบ ในขณะที่ยุโรปและสหรัฐก็กำลังจับตาและเตรียมมาตรการตอบโต้ สิ่งที่ชัดเจนคือ พลังงานไม่ได้เป็นแค่ทรัพยากรอีกต่อไป มันคืออาวุธที่ไม่มีปืน และใครควบคุมพลังงานได้ ก็เหมือนควบคุมชีวิตผู้คนนั้นด้วย ถ้าคุณติดตามเรื่องนี้เหมือนผม คุณจะเห็นว่าโลกยุคใหม่เปลี่ยนไปแล้ว ทุกความเคลื่อนไหวด้านพลังงานสามารถสะท้อนถึงสงคราม ความมั่นคงและการเมืองระดับโลก ถ้าอยากเห็นการอัปเดตล่าสุดทุกครั้ง และเข้าใจความเป็นไปของสงครามพลังงาน กดไลค์ให้คลิปนี้ แชร์ให้เพื่อนเห็น และอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง ว่าคุณคิดว่า Zaporizhzhia จะอยู่ในมือใครในอนาคต ผมจะติดตามสถานการณ์นี้ต่อเนื่อง และเอามาเล่าให้คุณเข้าใจง่ายๆ แบบไม่พลาดทุกประเด็น แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ เรื่องนี้ยังมีให้ติดตามอีกเยอะ